ก่อนผมออกบ้านไม่ได้ไงกลัวซีอุยกินตับ ตอนนี้ไม่กล้าเดินผ่านกระจกแล้วกลัวตัวเองอะดิ แหมน้องผมก็มีเยอะแล้วนะอันนี้ไม่ต้องเป็นน้องได้ไหมเป็นพี่ชายผม ดูแลผมมาตลอดเนี่ย
วันนี้ส่งท้ายปี 2567 ก่อนขึ้นปีใหม่ ได้เชิญพี่ชายที่เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ได้มาพบปะสังสรรค์ ได้ร่วมพูดคุย ถือโอกาสนี้สอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน จากพี่ออสเทิดพร มโนไพบูลย์ หรือที่รู้จักกันในนามของนักแสดงที่มีชื่อเสียงจากละครของค่ายกันตนาเรื่องซีอุย รับบทเป็นซีอุยเมื่อครั้งในอดีต
สวัสดีครับผมชื่อเทิดพรมโนไพบูลย์ครับเป็นนักแสดงครับวันนี้ผมมาทำอะไรเหรอ <laughs> ไม่อยากพูดหลอกคนมาอวยพรปีใหม่เขาเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วผมพอรู้จักกันแล้วผมประทับใจในตัวเขามากครับคิดยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยมีที่ดินใช่ไหมเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งตัวผมเองนะรถยนต์ ทีวีโทรทัศน์ตู้เย็นอะไรที่ให้ความสุขแต่ถามว่าถ้าคุณไม่มีที่ดินไม่มีบ้านคุณจะเอาสิ่งนี้ไปเก็บไว้ตรงไหน หรือคุณนอนในรถได้ไหมไม่ได้เพราะนั้นที่ดินเนี่ยสำคัญที่สุดครับแม้กระทั่งตัวผมเองผมคิดไม่ถึงตรงนี้เดี๋ยวนี้ผมคิดได้แล้วเลยอยากมีที่ดิน ครับเพื่อสร้างบ้าน ให้ลูกหลานอยู่เราตายไปแล้วเนี่ยลูกหลานเรายังอยู่ได้เลย อยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่ไม่มีที่ดินใช่ไหมครับตัดสินใจนะครับ มีที่ดินครับที่ดินนี่สำคัญยิ่งกว่ารถอีกตอนนี้ อย่างน้อยคุณมีที่ซุกหัวนอนเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้คนที่เดือดร้อนเนี่ยไม่มีที่จะไปเยอะแยะต้องไปนอนตามปั๊มนอนข้างถนนแต่คุณจะไม่เป็นแบบนั้นเลยเพราะคุณมีที่ดินและคุณมีบ้านของตัวเองตัดสินใจซื้อเลยครับถ้าเราเช่าเขาอยู่ทั้งที่ดินหรือว่าบ้านกันแล้วแต่ไอ้เงินที่คุณผ่อนเขาเนี่ยเอาไปซื้อที่ดินเป็นของตัวเองเนี่ยไหมเราผ่อนที่ดินดีกว่าผ่อนนี่ไหม คุณซื้อที่ดินที่คุณบุญชนะเนี่ยสมมติว่าซื้อของบุญชนะแบ่งขายเนี่ย คุณสร้างบ้านได้เลยแล้วเขาก็ไม่มากำหนดด้วยว่าคุณจะต้องสร้างแบบนี้แบบนั้นเขาปล่อยให้คุณอิสระออกแบบตามใจดีกว่าเราเอาเงินไปผ่อนที่ไม่มีอะไรเลย ผ่อนค่าเช่าบ้านหรือคุณจะมีร้านค้าคุณผ่อนค่าที่ดินที่ดินไม่มีวันเป็นของคุณหรอกอันนี้คุณผ่อนหมดปั๊บเป็นของคุณทันทีเช่าเขาเนี่ยนะเอาผมให้20 ปีเอา ที่ดินไม่มีทางเป็นของคุณนะครับ ก็เป็นของเขาคุณต้องจ่ายค่าเช่าไปทุกปีทุกปีสมมุติเราหมดสัญญาเขาบอกว่าคุณไม่ต่อคำเดียวคุณตายเลย เกิดธุรกิจคุณกำลังรุ่งเรืองเขาไล่ที่แล้ว เขาเข้าใจคำว่าไล่ที่ไหม คือเขาไม่ได้มาไล่แต่เขาบอกว่าผมไม่ต่อสัญญานะปีนี้เพราะผมขายที่ดินนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยกว่าจะไปหาที่ใหม่ไปสร้างตัวใหม่แล้วอายุเราก็มากขึ้นทุกวันก็ตายดิครับตัดสินใจซื้อตอนนี้นะครับ ผ่อนไปที่ดินเป็นของเราอันนี้คุณจ่ายค่าเช่าไปไม่ว่าบ้านหรือที่ดินไม่มีทางได้เป็นของคุณหรอก สำหรับมุมมองของผมผมเองก็เป็นจริงผมเป็นคนโคราช นะครับ คือหนึ่งทุกคนมองกรุงเทพเป็นเมืองสวรรค์ เพราะนั้น ที่บ้านลำบากอำเภอเล็กๆจังหวัดเล็กๆก็อยากจะมาทำงานในกรุงเทพซื้อสนใจซื้อที่ดินไหมอันนี้มีบางคนพูดผมโอ๊ยผมมีที่ที่บ้านมีที่นาแล้วตั้ง10 ไร่5 ไร่10 ไร่ แล้วคุณมาทำงานในกรุงเทพคุณอยู่ที่ไหนอ้าวผมก็เช่าบ้านก็อยู่เดี๋ยวถึงเวลาผมก็กลับ เวลานี่10 ปีแล้วผมก็ยังเห็นเขาทำงานอยู่เนี่ย ผมถามว่าไอ้10 ปีตรงนั้นถ้าคุณผ่อนที่ดินตั้งแต่ต้นแล้วคุณมีบ้านอยู่ เป็นการลงทุน แล้วคุณก็ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าบ้านแล้วไอ้เงินที่เสียค่าเช่าบ้านมาผ่อนที่ดินดีกว่าไหมที่ดินเป็นของคุณแน่นอน แล้วถ้าคุณจะต้องย้ายกลับ ภูมิลำเนา ที่ดินขายได้ไหม แล้วขายได้ราคาดีกว่าที่คุณซื้ออีกมันก็แพงขึ้นที่ดินแพงขึ้นทุกวัน ตัดสินใจนะครับนี่ผมแนะช่องทางให้แล้วนะนี่คือการลงทุนและลงทุนเรื่องที่ดินนี้ไม่มีขาดทุนครับมีแต่กำไรกับกำไรคุณเปิดร้านขายของ คุณทำงานโรงงานเขามีวันที่จะเลิกจ้าง ถ้าวันนั้นเขาเลิกจ้างคุณคุณจะต้องกลับบ้านแล้วคุณขายที่ดินคุณเลยได้กำไรแน่นอนแล้วเป็นเงินทุนกลับไปบ้านด้วยได้กำไรสองอย่าง อย่างแรก เงินที่คุณไปเสียค่าเช่าบ้านคุณเอามาผ่อนที่ดินซะ เพราะที่ดินมันเป็นของคุณแน่นอนคุณจะจ่ายค่าเช่าไป10 ปีมันไม่มีทางเป็นของคุณหรอกอย่างที่สองจะต้องกลับภูมิลำเนาแล้วกลับไปอยู่บ้านแล้วคุณมีเงินแน่นอน ที่ดินที่คุณผ่อนไว้นี่แหละบ้านที่คุณสร้างไว้ ขายได้ครับ แล้วกำไรมากกว่าเดิมอีก10 เท่าผมว่านะประมาณนะเหมือนฝากธนาคารไว้คุณฝากธนาคาร คุณได้ดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยที่ดินเนี่ยคุณเห็นเลยนะคุณขายได้เงินก้อนใหญ่เลยคุณไม่ต้องไปรอดอกเบี้ยที่เป็นจิ๊บจ้อยมาจากรายปีอะไรเงี้ยคุณสามารถขายแล้วได้กำไรคุณเอาเงินก้อนนี้ก้อนใหญ่ด้วยกลับไปบ้านไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเงินทุนที่คุณอุตส่าห์ลงทุนลงแรงมาอยู่เป็น10 ปีเนี่ยที่กรุงเทพเมืองสวรรค์ที่ว่าเนี่ยสำหรับวันนี้ผมถือโอกาสเลยนะครับท้ายสุดนี้ก็ขออวยพรให้มีความสุขและขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับแล้วผมจะมีอะไรมาผมจะมาอัปเดตให้ฟังมานั่งเล่าให้ฟังอีกครับ เรียกซีอุยไขข่าว <laughs> ครับผมสวัสดีครับ ถ้าอยากเจอผมบ่อยๆหรืออยากให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังบ่อยๆที่ผมรู้มาเนี่ยอย่าลืมนะฮะ ถ้าเรารักกันจริงต้องติดตามบุญชนะที่ดินแบ่งขายเลยครับ